เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ผมนายธรรมนวัฒน์ชูกลิ่น ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพทโอเปกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านวิชาการยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้การอาชีพเทคโนโลยี ในการจัดการด้านวิชาการ ซึ่งในการจัดการเรียนรู้การสอนรายวิชาหุ่นยนต์ ข้าพเจ้าใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เนื่องจากข้าพเจ้าได้รับการอบรมและได้รับการเชิญเป็นวิทยากร การประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแนวคิดการผลักดัน โครงงานสู่เวทีนานาชาติ ข้าพเจ้ามีความเชี่ยวชาญในกระบวนการจัดการทางวิทยาศาสตร์ ได้นำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน ในสาระเทคโนโลยี โดยมีการดำเนินการส่วนของ Input เป็น สาม แนวคิดใหญ่ ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตร วิสัยทัศน์ของโรงเรียนพบว่ารายวิชาหุ่นยนต์มีการใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการเรียนการสอนที่ท้าทายการคิดเชิงวิเคราะห์ มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม การแสดงออกแบบประชาธิปไตย ด้านที่สอง แนวคิดส่งเสริมการเรียนรู้ ผู้เรียนเป็นผู้สร้างสรรค์องค์ความรู้ การพัฒนาทางปัญญา จากการเรียนรู้นวัตกรรม การเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เกิดจากการก่อรูปจากความรู้และความเข้าใจเดิม ในด้านที่สาม วิธีวัดประเมินพัฒนาต่อยอด ตั้งเป้าหมายและนิยามผลลัพธ์ให้ชัดเจน ให้งานตั้งคำถามที่ท้าทาย ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการประเมิน ให้ผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนเพื่อพัฒนาต่อยอดการเรียนการสอน แล้วข้าพเจ้าจะใช้ขบวนสรรสร้างนิยมบนหลักการจัดการทางวิทยาศาสตร์ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ผู้เรียน สอง วิเคราะห์หลักสูตร สาม ออกแบบและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ สี่ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ห้า ระดมความคิดเพื่อสร้างสรรค์องค์ความรู้ หก ลงมือปฏิบัติ เจ็ด วัดประเมินผล แปด พัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ไปถ่ายทอดการสอนวิชาหุ่นยนต์และแลกเปลี่ยนด้านวิชาการกับครูและนักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนเซโช ณ ประเทศญี่ปุ่น ในหัวข้อ Learning Python and Lego เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และร่วมจัดทำงานวิจัยร่วมกับ Crestwood High School มิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดโดยโกรฟ ในเรื่องแหล่งน้ำก่อเกิดยุงลายในเขตตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกิจกรรมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เก็บตัวอย่างน้ำเพื่อไปวิเคราะห์หาสาเหตุยุงลาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนร่วมนำเสนอโครงงาน Thailand Japan Student ไอ ซี ที Fair สองพันสิบเก้า ระดับนานาชาติ ร่วมกับนักเรียนประเทศญี่ปุ่น ณ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน รายการ iNew Gen Award สองพันยี่สิบ นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมแถลงข่าวมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติ นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันการนำเสนอโครงงานในนวัตกรรมระดับนานาชาติ จัดโดยมหาวิทยาลัยรามคำแหง รางวัลงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ชั้นมปลาย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดยุวบรรณรักษ์ส่งเสริมการอ่านระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้าง motion infographic ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ได้เข้าร่วมนำเสนอผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในงานวันนักประดิษฐ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำเสนอโครงงาน Young Inventor Challenge สองพันสิบเก้า ณ ประเทศมาเลเซีย นำเสนอโครงการ Robot Game Thailand Championship สองพันสิบเก้า ระดับชาติได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นำเสนอโครงการ Robot Game Thailand Championship สองพันสิบเก้า ระดับนานาชาติ พานักเรียนนำเสนอโครงงานโกลบณประเทศไอร์แลนด์ ที่เป็นภาพกิจกรรมการยกย่องเชิดชูเกียรตินักเรียน ผลงานที่เกิดจากตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าได้รับรางวัลเป็นบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน สาขาการศึกษาและวิชาการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ดครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้การนานาชีพเทคโนโลยี ด้านบริหารจัดการรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขอบคุณครับ